วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำคลิปแอนิเมชันง่ายๆแบบนี้ ทำได้ง่ายๆด้วยแอป kinemaster ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโค้ชน้อยและที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันพร้อมกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้ามาเลือกอัตราส่วนก่อนนะคะ โค้ชน้อยเลือก สิบหกต่อเก้า ค่ะ หลังจากนั้นให้เลือก background เข้าไปนะคะ แนะนำนะคะให้เลือกสีพื้นนะ จะได้ดูแบบ ละเอียดเนาะ ดูแบบแยกแยะยากนะคะ ว่าอันไหนเป็น background อันไหนเป็นภาพที่เราเอามาปิดเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ยืด background ออกมาตามที่เราต้องการนะคะ ยืดออกมาแบบนี้แล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ หลังจากนั้นไปที่ layer นะคะ เพื่อเพิ่มภาพของเราเข้ามา ภาพของโค้ชน้อยอยู่ที่ดาวน์โหลดนะคะ พอได้ภาพแล้วกดเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วก็นำภาพเข้ามาวางเขาตำแหน่งที่เราต้องการ และยืดภาพของเราให้จบคลิปค่ะ และเลื่อนมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ กดเครื่องหมายถูก ไปที่ layer อีกครั้งหนึ่ง ไปที่ media ค่ะ เพื่อเลือกนะคะ ภาพพื้นหลังเข้ามาเป็นสีเดียวกันกับ background เลยนะคะ แล้วก็ขยายเขาใหญ่นิดนึงนะคะ แต่ยังไม่ต้องเต็มจอนะคะ ไว้ขนาดนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ยืดนะคะ layer ชิ้นนี้ให้จบคลิปพอได้แล้วขยับมาข้างหน้าแล้วกดเครื่องหมายถูกนะคะ ไปที่ layer อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อไปนำดินสอหรือว่ารูปที่เราโหลดมาแล้วนะคะ โค้ชน้อยนำรูปดินสอนะ แล้วก็ขยับวางตามตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ พอวางเสร็จแล้วก็ยืดนะคะ ให้เขายาวจนจบคลิปเหมือนกันเลยค่ะ กดเครื่องหมายถูกแล้วขยับมาข้างหน้านะคะทีนี้เรามาทำตัวนี้ก่อนนะคะ ตัว layer สีดำตรงนี้นะคะ ที่โค้ชน้อยนำมาปิดหน้าโค้ชน้อยไว้นะ ขยับเขาเอียงๆนิดนึงนะคะ เอียงๆแล้วก็ขยายใหญ่เพิ่มอีกนิดนึง เพื่อที่จะได้ปกปิดได้ทั้งหมดเนาะ โอเคนะ แล้วก็วางจุดเริ่มต้นที่เราต้องการเลย คุณน้อยจะวางแบบนี้นะคะ และไปจิ้มตรงแอนิเมชันรูปกุญแจตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เส้นสีแดงนะคะ ขยับไปจุดที่เราต้องการแล้วกดเครื่องหมายบวก แล้วก็ขยับเขาลงทีละนิดแบบนี้นะคะ พอได้แล้วก็ขยับเส้นสีแดงไปอีกนิดนึงนะคะ ตามที่เราต้องการแล้วกดบวก แล้วก็ขยับลงอีก ขยับเส้นสีแดงไปกดบวก แล้วขยับลง ขยับไปแล้วก็กดบวก แล้วก็ขยับลง ทำแบบนี้จน จนภาพของเราจะเปิดออกหมดนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆเลยเนาะพอได้แล้วกดเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วก็ขยับไปข้างหน้าเนาะ ทีนี้เรามาดูผลงานของเรากันนะคะ มันก็จะค่อยๆลงแบบนี้เนาะ อ่า ได้ชิ้นนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทำตัวดินสอเนาะ ก็ให้คลิกไปตรงรูปภาพดินสอนะคะ ที่เรานำเข้ามา ขยับดินสอวางนะคะ ว่าเราต้องการวางดินสอในลักษณะไหนเนาะ ทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ไปที่แอนิเมชันกุญแจนะคะ แล้วก็ขยับเส้นแดงไปนิดนึง กดเครื่องหมายบวก แล้วก็วางปลายดินสออีกมุมหนึ่ง ขยับไปนิดนึง กดบวก แล้วขยับปลายดินสอไปอีกมุมหนึ่งแบบนี้นะคะ ทำสลับกันไป กลับไปกลับมาแบบนี้เลยค่ะ ขยับกดบวก แล้วก็ขยับปลายดินสอนะคะพอได้แล้วนะคะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วก็ขยับไปข้างหน้าแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเพลย์ดู มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการเพิ่มความเร็วให้มันเร็วขึ้นนะ ก็ Export โครงการนี้ไปได้เลยค่ะ เซฟโครงการนี้ได้เลยนะคะ พอเซฟเสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปโครงการใหม่นะ เข้าไป เลือกอัตราส่วนใหม่เพื่อทำโครงการใหม่นะคะ แล้วก็นำคลิปที่เรา Export ตะกี้นะคะ เข้ามา พอได้แล้วนะคะ ให้คลิกไปตรงคลิปที่เรานำเข้ามาแล้วก็กดตรงคำว่าความเร็ว แล้วก็ขยับให้มันเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ เราก็เลือกได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราต้องการให้เขาเร็วขนาดไหนเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับโค้ชน้อยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปในวันนี้นะคะ คงจะมีประโยชน์กับใครหลายๆท่านนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Just run away with me, darling.